ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมนายสุภกรสิงหานะครับ จะมาพูดถึง การเรื่องนำเสนอเรื่องแนะนำ Flutter ในการพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ก็ Flutter เนี่ยเป็นเฟรมเวิร์ก ที่ ใช้สำหรับพัฒนาแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ ที่น่าสนใจ ตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับ Flutter นะครับ ก็ Flutter คือเฟรมเวิร์กที่เอาไว้สำหรับพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ ถูกพัฒนาโดยโดย Google นะครับ แล้วก็ใช้สำหรับ พัฒนา แอปพลิเคชันบนมือถือเนี่ยได้หลายแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็นเว็บและเดสก์ท็อปนะครับ หรือหรือ Android หรือ iOS นะครับ แล้วก็ใช้ตัวภาษา Dart นะครับ ในการเขียน เขียนโค้ดนะครับ เป็นภาษาใหม่ที่กำลังกำลังมานะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพ ในการพัฒนาแอปพลิเคชันที่มีความเร็วสูงนะครับ และมี User Interface ที่สวยงามนะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมาของ Flutter นะครับ เริ่มพัฒนานะครับในตัว ในปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็เป็น เป็นปีที่เปิดตัวครั้งแรกเนี่ยภายใต้ชื่อรหัส Sky นะครับ โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างเฟรมเวิร์กสำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชันข้ามแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็เปิดตัวครั้งแรกเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็คือเปิดตัวในงาน Google Google I I ทับ O นะครับแบบว่าได้รับความสนใจจากชุมชนของนักพัฒนาแอปพลิเคชันเป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็มีอัปเดตสำคัญในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพัน ยี่สิบ นะครับ ก็คือ ในงาน Flutter Live เนี่ยจะมีการ <coughs> เปิดแบบว่าเปิดตัว Flutter แต่ละเวอร์ชันออกมานะครับ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ ที่จะ อัปเดตฟังก์ชันต่างๆมาใหม่นะครับ แล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ได้รับความสนใจจากกลุ่มนักพัฒนาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็คุณสมบัติหลักของ Flutter นะครับ สามารถ <coughs> พัฒนาแบบ Cross-Platform ได้นะครับ ก็คือเป็นการเขียนโค้ดครั้งเดียว แล้วสามารถใช้ได้กับหลายแพลตฟอร์มนะครับ ถ้ายกตัวอย่างก็คือเราสามารถ เอาโค้ด ของ Flutter เนี่ยไปรันได้ทั้ง iOS และก็ Android หรือเว็บและ Desktop นะครับ User User Interface เนี่ยการออกแบบมีความยืดหยุ่นนะครับ มันด้วยระบบของ Widget ของ Flutter นะครับที่เราสามารถสร้าง User Interface ที่มีความยืดหยุ่นได้ตกแต่งง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้แอปพลิเคชันเนี่ยมีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีการทำงานที่รวดเร็วนะครับ เพราะว่ามีการใช้ Engine ของภาษา C พลัส พลัส นะครับทำให้แอปพลิเคชันเนี่ยมีประสิทธิภาพและก็ทำงานได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ <coughs> ใช้ภาษา Dart นะครับ เป็นภาษาที่เรียนรู้ได้ได้ง่าย แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงทำให้พัฒนาแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็การใช้งาน Flutter นะครับ ก็ <coughs> Flutter เนี่ยจุดประสงค์ก็คือพัฒนาแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ แล้วก็ใช้สำหรับ Android iOS นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถสร้างแอปพลิเคชันที่เป็นเว็บแอปได้นะครับ โดยมีทั้ง <coughs> ในส่วนของ User Interface ของทางด้านทั้งเว็บไซต์ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ย Flutter เนี่ยยังรันในเดสก์ท็อปของ Windows หรือ Mac โอ เอส และ Linux ได้นะครับ <coughs> ก็สถาปัตยกรรมของ Flutter นะครับ ก็หลักๆแล้ว จะแบ่งออกเป็นเฟรมเวิร์กและ Engine เนี่ยสองส่วนนะครับ ก็จะเป็นเฟรมเวิร์กของหน้าบ้าน ก็จะเป็นของส่วน Front End เนี่ยก็จะเป็นภาษา Dart นะครับ ในการพัฒนา User Interface มีของมีระบบ Widget ที่ทำให้ช่วยเราสร้าง ยู ไอ ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ในส่วนของในส่วนของ Engine เนี่ยใช้ภาษา C พัด พัด นะครับ ก็ <coughs> ทำงานพื้นฐานเนี่ยสำหรับ Rendering เพื่อช่วยแอปพลิเคชันมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ทำให้มีความยืดหยุ่นและปรับปรุงได้ง่ายนะครับ ก็ Widget ใน Flutter นะครับ หลักๆเนี่ย Widget ก็จะมี สอง ตัวนะครับ ที่เป็นพื้นฐานหลักๆนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Stateless Widget กับ Stateful Widget นะครับ Stateless Widget เนี่ยเป็น Widget ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสถานะนะครับ หลังจากถูกสร้างขึ้นแล้วนะครับ เหมาะสำหรับการสร้าง User Interface ที่คงที่และไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นเป็นแบบพวกข้อความหรือไอคอนนะครับ ก็ถ้าให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือเป็นแบบว่า widget ข้อความต้อนรับเข้าแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ Stateful Widget เป็น widget ที่สามารถเปลี่ยนแปลงสถานะได้ระหว่างการทำงานนะครับ เหมาะสำหรับการสร้าง ยู ไอ ที่มีการโต้ตอบผู้ใช้นะครับ เช่นปุ่มปุ่มที่คลิกแล้วจะเปลี่ยนสี หรือว่าเป็นปุ่มของตัวหลังจากสร้างแอปครั้งแรกนะครับ เป็นแบบว่ากดแล้วนับจำนวนครั้งที่กดนะครับ แล้วก็เรายังสามารถสร้าง widget แบบกำหนดเองได้ตามที่ต้องการนะครับ โดยการสร้างคลาสแบบใหม่เพื่อสืบทอดจากจาก stateless widget นะครับ ก็มาเปรียบเทียบกับเฟรมเวิร์กอื่นๆนะครับ ก็จะจะมาเปรียบเทียบให้ สองเฟรมเวิร์กแล้วกันครับ เป็น React Native กับ Xamarin นะครับ ก็ขอยกขอเริ่มอันแรกที่ React Native นะครับ เทียบข้อดีข้อเสียกันนะครับ ระหว่าง Flutter กับ React Native จะพูดข้อดีของ Flutter ก่อนนะครับ ข้อดีของ Flutter เนี่ยคือใช้ภาษา Dart นะครับ มีประสิทธิภาพสูงและเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็มีระบบ Widget ที่ช่วยให้การสร้าง User Interface เนี่ยเป็นเรื่องง่ายและมีความยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็สามารถสร้างแอปที่มีประสิทธิภาพต่อ ประสิทธิภาพสูงและตอบสนองได้ดีนะครับ แล้วก็ข้อเสียของ Flutter เนี่ย ภาษา Dart ยังไม่เป็นที่นิยมเท่า JavaScript นะครับ แถมการหาข้อมูลอะไรก็ยังยากกว่านะครับ แล้วก็ขนาดไฟล์แอปเนี่ยใหญ่กว่า React Native นะครับทำให้อาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่อง storage ได้นะครับ แล้วก็มาพูดถึงข้อดีของ React Native นะครับ <coughs> เป็นใช้ภาษา JavaScript นะครับ ซึ่งเป็นภาษาที่ยอดนิยมในในในกลุ่มนักพัฒนานะครับ ก็มีปัญหาหรือ solve ให้หามากมายนะครับ แล้วก็มีชุมชนขนาดใหญ่นะครับ เพราะว่าด้วยภาษามันเป็นที่รู้จักกันแพร่หลาย มันทำให้การค้นหาบั๊กหรือหาความรู้เนี่ยหาได้ง่ายกว่าตัวของภาษา Dart นะครับ แล้วก็ข้อเสียของ React Native นะครับ ก็คือการใช้ Native Component นะครับ ที่ทำให้การพัฒนา User Interface เนี่ยยุ่งยากและใช้เวลามากขึ้นนะครับ แล้วก็ <coughs> มีมีประสิทธิภาพการทำงานต่ำกว่า Flutter ในบางกรณีนะครับ ก็ต่อไปก็จะพูดของ Flutter กับกับ Xamarin นะครับ ก็ข้อดีของ Flutter เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คือมีระบบ Widget ที่ช่วยในการสร้าง User Interface เนี่ยให้ให้เป็นเรื่องง่ายและสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถพัฒนา Cross Platform ได้ได้ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ส่วนข้อเสียเนี่ย บางฟีเจอร์เนี่ย Flutter อาจจะสู้ Xamarin ไม่ได้นะครับ แล้วก็ภาษา Dart เนี่ยก็ได้รับความนิยมต่ำนะครับ ถ้าเทียบกับ Xamarin ที่ใช้ตัว C Sharp เป็นเป็นภาษาหลักนะครับ ส่วนข้อดีของตัว Xamarin นะครับ คือใช้ภาษา C Sharp และเชื่อมต่อกับ .NET Framework นะครับ เป็นเป็นตัวที่โปรแกรมเมอร์เนี่ยนิยมใช้กันนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกข้อคือการสนับสนุนจาก Microsoft เนี่ยและการเข้าร่วมกับ Visual Studio ที่ดีนะครับทำให้บางครั้งเนี่ยการการแบบว่า run แอปเนี่ยอาจจะทำได้ดีกว่าในส่วนของ Flutter นะครับ แล้วก็ข้อดีของข้อเสียของ Xamarin นะครับ คือมีขนาดไฟล์แอปใหญ่นะครับ และใช้ทรัพยากรมากกว่า การพัฒนา User Interface เนี่ยก็อาจจะซับซ้อนต้องการความรู้และเทคโนโลยีที่มากขึ้นนะครับ เพราะว่าด้วยการเขียนที่ซับซ้อนก็อาจจะต้องใช้ความรู้มากขึ้นนะครับ ในการทำความเข้าใจนะครับ <coughs> ก็โดยรวมแล้ว Flutter มีความโดดเด่นเรื่องหนึ่งก็คือการพัฒนา Cross Platform นะครับ ก็คือสามารถสร้างสร้างได้ทั้ง Android และ iOS นะครับ แล้วก็มี User Interface ที่สวยงามและตอบสนองได้ดีนะครับ ก็ ก็ขอจบนะครับ การนำเสนอนะครับ มีใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรไหมครับ ที่อัปเดตอะครับ มันเป็นเวอร์ชั่นแบบว่า fix fix bug หรืออะไรพวกนี้ครับ ก็อาจจะมีมีการที่แบบว่างานเกิด error ได้นะครับ ก็ต้องแบบว่าไล่ไล่ดูว่าส่วนไหนที่มันแบบว่าล้าล้าล้าหลังไปก็ต้องแบบว่าเปลี่ยนให้ให้มันแบบว่าเข้ากับเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ แบบว่าแบบว่าตรงทางนี้แบบว่าไม่ได้หาข้อมูลมา แต่คิดว่าถ้าถ้าถ้าตัวตัวภาษาเนี่ยมีการอัปเดตในในตัวโปรแกรมที่เก่าเก่ากว่าก็อาจจะมีที่รันไม่ได้ด้วยครับ ก็เลยต้องแบบว่าอัปเดตให้ให้ให้ได้ด้วยเหมือนกันครับ ก็ก็ตัวโปรแกรมเนี่ยก็เข้ามาอันนี้เป็นโปรเป็นโปรเจกต์สมัยสมัยเรียนที่ผมเคยทำนะครับ ก็อันนี้เป็นระบบ Register นะครับ ตัวแอปก็จะเป็นแบบว่าการ <coughs> การ simulate ผ่านโปรแกรม Android Studio นะครับ ก็อันนี้ผมเป็นแบบว่า Register ง่ายๆนะครับ ที่แบบว่ากรอกข้อมูลไปอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็เป็นตัวแอปพื้นฐานนะครับ ประมาณนี้ครับก็อันนี้ก็เป็นระบบ Register นะครับ หลังจากกรอกกรอกทุกอย่างเสร็จแล้วก็กดลงทะเบียน แล้วก็ทำการ <coughs> ใส่ล็อกอินนะครับ ส่วนการเก็บ Database ของของของโปรเจกต์อันนี้เก็บเก็บในในลักษณะแบบว่าใช้ Firebase นะครับ ก็ข้างในจะเป็น widget ต่างๆนะครับ ไว้ใช้ก็จะมีโปรแกรมนับเลขที่แบบว่ากดกดแล้วจะนับตัวเลขนะครับ แล้วก็เป็นช็อปร้านค้านะครับ ว่าเลือกดูเมนูอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตัวเครื่องคิดเลข ที่สามารถแบบว่ากดกดได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว food menu นะครับ อันนี้ก็จะมีแบบว่าราคาแล้วก็มีกดออเดอร์นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ